Tell me if you riding. I know that you're vibing. Ooh. Tell me if you're riding. I know that you're vibing. Ooh. Tell me if you're riding. I know that you're vibing. Ooh. Tell me if you're riding. I know that you're vibing. Ooh. Tell me if you're riding. I know that you're vibing. Ooh. Tell me if you're riding. I know that you're vibing. Ooh. Tell me if you're riding. I know that you're vibing. Ooh. Tell me if you're riding. I know that you're vibing.
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ อาการก่อนที่จะมาบอกกายภาพบำบัดนะคะ ก็จะมี ปวดช่วงไหล่ตรงช่วงบ่าตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไหล่สองข้างไม่เท่ากันนะคะ ข้างนี้จะสูงกว่า ข้างซ้ายจะสูงกว่า แล้วก็หลังทำนะคะ รู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เหมือนตรงที่มีปัญหาตรงจุดเนี้ยค่ะ มันได้รับการแก้ไขผ่อนคลายขึ้นค่ะ นักกายภาพบำบัดของสาขารัชดานะคะ มีความสุภาพนะคะ แล้วก็มือเบาในการใช้เครื่องมือ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไหวนะคะ นักกายภาพบำบัดเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มระดับตาม step ในความไหวของเราได้เลยค่ะ สถานที่ที่สาขารัชดานะคะ มีความสะอาดนะคะ เพื่อนๆที่มีปัญหาเหมือนกับนุ่นนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องไหล่ไม่ว่าจะเป็นไหล่เป็นบ่า เป็นคอนะคะ มาใช้บริการคลินิกกายภาพบำบัด The Move Club สาขารัชดาได้เลยค่ะ